จากอดีตนะครับที่เราเจอว่าข้อมูลจำนวนเยอะมากๆนะครับ เราเนี่ยทำงานช้ามากๆนะครับ เพราะว่าต้องใช้ Inspector ในการวิเคราะห์ข้อมูลที่ค่อนข้างเยอะนะครับ
เพราะภาพเนี่ยเวลาเราเอามาประมวลผลเนี่ยมันทีมาทีสี่ห้าพันภาพ เราต้องดูภาพเหล่านี้ให้ครบว่ามันมีความผิดปกติตรงไหน เวลาตัดสินใจว่าเฮ้ยจะต้องทำยังไงกับ plant ต้อง maintenance ต้องซ่อมบำรุงยังไงเนี่ยมันทีมันช้าไป
ตลอดหลายปีที่ผ่านมาเรามุ่งมั่นที่จะสร้างแพลตฟอร์ม ให้เป็นเครื่องมือวิเคราะห์ และเก็บข้อมูลได้อย่างมีประสิทธิภาพ เพื่อการตัดสินใจที่แม่นยำมากขึ้น
เพราะเราเชื่อว่าการทำงานในอุตสาหกรรมจะต้องไม่มีข้อจำกัดในการเข้าถึงทุกพื้นที่
การเก็บข้อมูลต้องรวดเร็ว และปลอดภัยต่อคนทำงาน ทุกข้อมูลต้องถูกป้องกันเป็นอย่างดี และผ่านการวิเคราะห์อย่างแม่นยำด้วย เอ ไอ และ Machine Learning การแสดงผลข้อมูลที่หลากหลาย และง่ายต่อการเรียกใช้งาน
SKYLLER Platform ครับ การวิเคราะห์ผลต่างๆ จะขึ้นอยู่กับตัว เอ ไอ หรือ Machine Learning Model ของเราครับ ซึ่งตัวนี้จะทำให้ผลการวิเคราะห์การตรวจสอบครับสามารถเป็นมาตรฐานเดียวกันครับ รวมไปถึงว่าทำให้เกิดความรวดเร็วในการวิเคราะห์ข้อมูล
หลักๆเลยก็คือจะได้ความรวดเร็ว ถูกต้องแม่นยำ ลดการทำงานในที่สูงที่เสี่ยงอันตรายต่างๆ ทุกคนสามารถ access จากที่ไหนก็ได้ และทุกคนก็เข้าใจสิ่งเดียวกันทั้งหมด ซึ่งทำให้การทำงานมันรวดเร็วไม่ล่าช้าเหมือนเดิม
จริงๆ SKYLLER Platform นะครับสามารถที่จะตอบโจทย์ลูกค้าได้หลาย ๆ กลุ่มนะครับ กลุ่มแรกเลยก็จะเป็นกลุ่ม Inspector นะครับ แล้วก็กลุ่มที่สองเนี่ยจะเป็นกลุ่มที่เป็น Service Provider นะครับ ก็บริษัทเหล่านี้นะครับสามารถที่จะใช้แพลตฟอร์มของเรานะครับ ช่วยในการวิเคราะห์ข้อมูลนะครับ ออก report แล้วก็รวมไปถึงทีมบริหารทีม Owner นะครับเนี่ยสามารถที่จะ Visualize ข้อมูลผ่านแพลตฟอร์มเราได้โดยง่ายนะครับ สิ่งเหล่านี้ที่เราทุ่มเทตลอดระยะเวลา สาม ปี ก็เพื่อป้องกัน หนึ่ง นาที
หนึ่งนาทีที่เกิดเหตุขัดข้อง
เพราะมากกว่าความตั้งใจ คือเราเข้าใจ